สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมาสอนทุกคนม้วนผมด้วยเครื่องหนีบตรงนะคะ วันนี้แพรใช้ Remington Pro Look เครื่องนี้เลย อันนี้มันจะปรับความร้อนได้ถึง สองร้อยสามสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องหนีบผมที่ค่อนข้างลื่นเลยอะขนาดแกนของมันนะก็พอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ก็ม้วนผมได้เร็วอยู่ ถ้าใครที่มีเครื่องหนีบผมอะที่แกนมันเล็กกว่านี้ลอนที่ได้อะมันก็จะเล็กลงไปด้วย หรือว่าถ้าเป็นเครื่องหนีบผมที่แกนใหญ่ขึ้นมาหน่อย มันก็จะม้วนค่อนข้างยากนิดนึง แกนประมาณขนาดนี้กำลังพอดีนะคะ เริ่มแรกเนี่ยคือเราต้องเก็บผมขึ้นไปก่อน เพราะว่าม้วนผมด้วยเครื่องหนีบ มันจะต้องค่อยๆม้วนทีละหน่อย แล้วก็แพรจะไม่ม้วนสูงมาก ถ้าแพรใช้เครื่องหนีบผมม้วนนะ จับผมมาประมาณนึง ไม่ต้องเยอะมากประมาณนี้ แล้วก็หนีบไปประมาณตรงกลางผมนะคะ แพรจะเอามือเนี่ยจับผมไปด้วย แล้วจับเครื่องหนีบไว้ไม่ปล่อยเลยนะ แล้วก็เนี่ยดันมันลง มือข้างนี้จับผมตลอด แล้วก็ค่อยๆลูดลง ลูดลงมาเรื่อยๆแบบนี้ จนพอถึงใกล้ๆปลายอ่ะก็ปล่อยผมได้ แล้วก็เอามือซ้ายมาจับหัวเครื่องหนีบแทน แล้วก็ดึงลงเลย แค่นี้ แล้วก็ปล่อย เห็นไหมว่ามันอ่ะจะได้ลอนแบบง่ายมากๆ เป็นลอนแบบปลายๆผม เคล็ดลับที่จะไม่ให้ผมมันหลุดอ่ะ คือตอนที่เราหนีบอ่ะ เราต้องเอามือจับผมไว้ตลอด เห็นไหมว่าแพรเอามือจับผมไว้ตลอด แล้วแพรเอามือขวาเนี่ยหมุนเครื่อง มือซ้ายจับผม แล้วก็ยังจับไว้อยู่ พอหมุนมาถึงปุ๊บ แพรก็ยังเอามือมาจับผมไว้ แล้วก็ลูดลงมาแบบนี้เลย ลูดเครื่องลงมาแบบนี้เลยนะคะ พอจนมาถึงปลายอ่ะ เปลี่ยนมืออ่ะมือซ้ายอ่ะมาจับตรงหัวเครื่องหนีบผมแทน แล้วก็ดึงลงเลย มันก็จะได้ลอนแบบนี้เห็นไหม เนี่ย ง่ายมากๆ ยิ่งถ้าสมมติว่าเรามีเครื่องหนีบผมที่มันค่อนข้างลื่นอยู่แล้วอะค่ะ มันจะยิ่งม้วนผมได้ง่ายขึ้น เนี่ยแบบนี้เลย ถ้าเครื่องหนีบผมใครอะไม่ลื่นนะ มันก็อาจจะม้วนยากนิดนึง เพราะว่ามันจะติด เราจะค้างทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ เราปล่อยออกทีละช่อ เนี่ยม้วนเป็นลอนแบบเนี้ยในเวลารวดเร็ว เสร็จแล้วข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน หยิบผมมาในระดับหนึ่ง หนีบผมเข้าไปนะคะ ตรงประมาณเกือบจะข้างบนแต่ไม่ต้องบนสุด แล้วก็หมุนโดยที่มือขวาเนี่ยเรายังจับผมอยู่เห็นไหม หมุนไว้เลย เพราะถ้าผมลื่นอ่ะมันจะหลุดออกจากเครื่องหนีบผมง่าย แล้วก็จับต่อ ดันลงมาเลย ค่อยๆดันลงมาเลย นี้ดันลงมาจนสุด พอหมดปลายผมแล้วอะเราทิ้งค้างไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ แล้วเราก็ค่อยเอาออกทีละช่อแบบนี้ อ่า เห็นไหม ว่าลอนมันก็แน่นไม่ต่างจากเครื่องม้วนผมเลย ต่อมาก็เหมือนกัน หมุนจับผม แพรชอบจับผมไว้เพราะว่ากันผมมันหลุด เพราะว่าผมแพรใช้ครีมนวดไง มันก็จะลื่น พอหมุนไปจนสุดปลายแล้วอะปลายเข้าไปอยู่ในเครื่องหนีบผมแล้วอะเราค้างไว้แบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราออกทีละเปาะอย่างนี้ ออก ค่อยๆเอาออก อ่ะ เห็นไหม มันก็จะแน่น แล้วเครื่องมันร้อนมากอยู่แล้ว แพรเปิดที่สองร้อยเลย อืม เห็นไหมว่าลอนอะมันแน่น แต่มันอยู่ที่เราอะจับแกนด้วย ใครที่มีเครื่องหนีบผม แล้วไม่อยากเสียตังค์ซื้อลอนอะก็หนีบแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่อนข้างง่าย บางคนอะใช้ได้แต่เครื่องหนีบผมเอามาม้วน แต่ใช้แกนม้วนจริงๆอะไม่เป็น ผมอะสูงหน่อย แล้วก็หมุนจับผมไว้ คือถ้าเราอะเริ่มจากกลางผมที่แบบต่ำมากอะลอนมันก็จะยิ่งปลายมากๆเลยนะคะ มันจะไม่สูงเลย ดังนั้นอะเราเริ่มจากข้างบนหน่อย เริ่มจากข้างบนตรงเนี้ย ถ้ารู้สึกว่ามันหนาไปละ เราก็เอาออกก่อนเปาะหนึ่งแบบเนี้ย แล้วเราค่อยมาหมุนต่อ มันจะได้ไม่หนาเกินไป เนี่ย สมมติเราม้วนจากข้างบนเลยใช่ไหม ผมอ่ะมันก็จะเยอะกว่าที่เราม้วนปลายเมื่อกี้ เราก็อาจจะม้วนข้างบนก่อนแบบนี้ นี้ แล้วพอดึงแล้วมันเริ่มติดละ มันเหมือนมันจะม้วนข้างล่างอ่ะ ยากละ ไม่ค่อยลื่น เราเอาออกก่อนเปาะหนึ่งอย่างนี้ เพราะว่ามันม้วนไปแล้วไง แล้วเราอ่ะก็มาม้วนข้างล่างต่อแบบนี้ มันก็จะง่ายขึ้น เหมือนไม่มีผมกินอยู่ในเครื่องเยอะ แล้วมันก็จะได้ลอนเหมือนกัน อย่างนี้ เห็นไหม นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้มันลื่นขึ้น ถ้าอยากม้วนตั้งแต่สูงเนี่ย ต้องยิ่งจับผมน้อย พอแพรม้วนได้ระยะหนึ่งแล้วอ่ะ มันติดละ เห็นไหม มันไม่ค่อยลื่น เอาออก แล้วมาหมุนต่อ มันก็จะง่ายขึ้น มือต้องแน่นนะคะ แรงมือดึงเนี่ยต้องดึงดี เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งนะคะลอนมันแน่นมากเลยเห็นปะต้องไปคลายออกอย่างเงี้ย คลายออกก็คือดึงผมขึ้นแล้วก็ค่อยๆปล่อยลงมันจะเทียบเท่าประมาณแกน ยี่สิบแปดมิลลิเมตร หรือว่าเล็กกว่านั้นนะคะผมมันจะอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นลอนฟูๆแบบนี้เลยแต่ถ้าใครที่อยากได้ลอนคลายๆอ่ะแกนหนีบอ่ะมันต้องใหญ่กว่านี้นะอันนี้มันจะเป็นแกนแบบไซส์เล็กไงมันจะได้ลอนประมาณ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร หรือเล็กกว่า ยี่สิบแปดมิลลิเมตร ด้วย ผมจะฟูมากเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะหวีหวีตรงปลายหน่อย หวีให้มันเป็นทรงหน่อยเดี๋ยวแป๊บเดียวอ่ะมันก็จะคลายแบบเข้าที่ มาฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้เราจะม้วนแล้วก็บิดออก จับผม มือข้างนี้แพรจะจับผมทิ้งไว้ตลอดนะกันไม่ให้มันหลุดแต่พอตอนปลายๆอ่ะปล่อยได้ละ ดึงลงง่ายๆอย่างนี้เลยดึงลงตรงๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับการใช้เครื่องหนีบผมเอามาม้วนแทนลอนที่ได้ก็จะเป็นลอนแบบฟูๆแบบนี้เลยแล้วก็ลอนเล็กเพราะว่าอยู่ที่เครื่องหนีบผมของเรา เนี่ย ข้อเสียนะสำหรับแพรก็คือว่าถ้าคนที่ม้วนไม่ค่อยเก่งอะลอนมันจะออกมาแบบมันไม่ค่อยมั่นคงอะแต่ถ้าคนที่ม้วนพอได้อะมันจะถือว่าสะดวกมากเพราะว่าเราอะใช้เครื่องหนีบผมอะทำได้ทั้งหนีบตรงแล้วก็ม้วนเลยคือพกได้เครื่องเดียวเลยใครที่มีเครื่องหนีบผมอยู่ที่บ้านนะคะก็ลองใช้วิธีตามที่แพรบอกนะมันก็จะง่ายมากๆเลยเป็นทริคเล็กๆเวลาแพรใช้เครื่องหนีบผมม้วนสำหรับคลิปนี้นะคะแพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ